สวัสดีครับผมอามจาก เก้าสิบเก้า เจ เอส เค นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์เสริมที่จะเป็นอุปกรณ์เสริมที่มันจะอำนวยความสะดวกในการฉีดพ่นยาของเราได้ดีขึ้นนะครับโดยที่ตัวนี้ที่ผมมาแนะนำนะครับเป็นของแบรนด์ Nagata ต้องบอกว่าให้ฟังก์ชันในการใช้งานมาครบครันแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์ต่อการใช้งานเรามากผมจะมีแนะนำด้วยกันอยู่สองขนาดขนาดแรกจะเป็นขนาดตัวไซส์ตัว แปดจุดห้า นะครับสำหรับขนาดที่สองจะเป็นไซส์ขนาด สิบ มิลถามว่าทำไมตัวนี้มันถึงมีความแตกต่างจากของรุ่นอื่นค่อนข้างเยอะอ่าถ้าตามบ้านเราเขาเรียกสายคล้องบ่านะครับสายพยุงช่วยพยุงก็แล้วแต่คนจะเรียกโดยที่ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันสามารถใช้งานด้วยกันหลากหลายแบบไม่ว่าคุณจะเป็นคล้องบ่าก็ได้นะครับแบบอย่างนี้ก็ได้เป็นตัวช่วยพยุงสายพ่นยาให้เรานะครับลักษณะการใช้งานของ Nagata ทั้งสองรุ่นนะครับมันจะเป็นรุ่นที่เขาแนะนำให้ใส่กับเอวเราช่วยพยุงสายจากด้านหลังโดยที่ของ Nagata เนี่ยจุดเด่นของเขาเนี่ยมันสามารถที่จะปรับได้ไม่ว่าคุณจะตัวเล็กตัวสูงตัวผอมตัวอ้วนอย่างผมอย่างนี้สามารถที่จะใส่ได้เลยนะครับสำหรับสายสะพายตัวนี้นะครับลักษณะการใช้งานอ่ะมันก็จะเป็นลักษณะนี้ก็คือสายตัวที่เขาให้มาเนี่ยเราก็จะไปต่อกับตัวด้ามพ่นยาของเรานะครับแต่ว่าอย่างเกลียวพ่นยาเนี่ยคือมันจะเป็นเกลียวของญี่ปุ่นดังนั้นเนี่ยมันก็จะต้องใช้กับด้ามพวกญี่ปุ่นทั้งหมดเลยแต่ถ้าท่านไหนที่ไม่ได้ใช้ด้ามญี่ปุ่นนะใช้เป็นด้ามทั่วๆไปตามท้องตลาดก็คืออาจจะซื้อตัวข้อต่อแปลงเกลียวนะครับแล้วทางด้านสายพ่นยาตัวยาวเราก็อาจจะซื้อข้อต่อแปลงเกลียวอีกตัวหนึ่งแต่ถ้าเป็นสายญี่ปุ่นขนาด แปดจุดห้า มิลนะครับมันจะไม่ต้องใส่ตัวแปลงเกลียวเลยนะครับก็ต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะมีข้อดีเยอะมากๆสำหรับตัวนี้นะมันมีตัวช่วยพยุงสายมาให้ด้วยเลยนะครับคือเวลาเราใช้งานนะเราไม่ต้องพอเราล็อกสายเข้ากับตัวข้อต่อตัวนี้แล้วอะเราไม่จำเป็นต้องแบบมาคลายเข้าคลายออกคือเรามันจะมีตะขอปลดมาให้เลยตะขอปลดอย่างนี้มาให้เลยนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็วัสดุในการใช้งานเราแข็งแรงสายสะพายมันก็จะเป็นสายแบบแข็งแรงอะครับแน่นหนาทนทานแล้วก็อย่างฟรียอยนะครับวาล์วเช็ควาล์วตัวนี้มันมีประโยชน์มากนะครับเขามีการย้อนมาให้เราผมมองว่ามันมีประโยชน์นะเพราะบางท่านเนี่ยถ้าคนที่ผู้ที่ใช้งานจริงๆเนี่ยคือเขาก็จะต้องเจอประสบปัญหาอย่างนี้อยู่แล้วสมมติว่าถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนที่ไปเงี้ยเราปลดปุ๊บอะน้ำยามันก็จะไหลออกจากด้ามพ่นยาไหลเข้ามาใส่ตัวเราแต่ถ้ายังเป็นตัวนี้เราสามารถปลดได้เลยนะครับน้ำยามันจะไม่ย้อนกลับมาให้เราเขาก็มีพวก copper ปลดเร็วอะไรต่างๆเนี่ยให้มาครบเซตเลยมีก๊อกวาล์วเปิดปิดมาให้ครบเซตเลยนะครับอย่างตัวเราจะใส่ตัวกรองน้ำยาปลายหัวฉีดอย่างเงี้ยเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปใส่ที่ด้ามเพื่อลดภาระในการแบบในเรื่องของน้ำหนักเรามาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับมันก็สามารถทำงานได้แล้วก็เราก็ไม่ได้มีภาระในการถือด้ามแล้วเพราะว่าบางทีก็ต้องบอกตรงว่าอย่างด้ามบางรุ่นของแบรนด์ญี่ปุ่นเองหรือว่าเป็นแบรนด์ของ Nagata เองนะก็